คืนนั้น ฟ้าร้องคำรามเหมือนโลกจะแตก ผมนั่งอยู่คนเดียวในบ้านเก่ากลางป่า ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาใกล้ๆ จนไฟดับพรึบ ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงลมพัดหวีดหวิวลอดช่องหน้าต่าง เหมือนเสียงกระซิบของใครบางคน ผมลุกขึ้นจุดเทียนไข แสงสว่างสลัวหลัวทำให้เงาบนผนังดูน่ากลัวกว่าเดิม ทันใดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครกำลังเดินอยู่ข้างบน เสียงดังเอียดอาดของไม้เก่าทำให้ขนลุกซู่ ใครนะ ผมตะโกนออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ผมตัดสินใจเดินขึ้นไปดู เทียนในมือสั่นเทิ่ม พอขึ้นไปถึงห้องนอน ผมเห็นร่างคนนอนจมกองเลือดอยู่บนเตียง ดวงตาเบิกโพลงเหมือนกำลังจ้องมองอะไรบางอย่างที่น่ากลัวสุดขีด ผมรีบวิ่งลงมาอย่างไม่คิดชีวิต คืนนั้นทั้งคืนผมนอนไม่หลับ ภาพฆาตกรยังติดตา ผมสาบานว่าจะไม่กลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลย แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ ผมไม่เคยมีบ้านอยู่กลางป่าเลยด้วยซ้ำ